สรุปวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานอาชีพ บทที่ 4 โครงสร้างอะตอมและตารางธาตุ โครงสร้างของอะตอม อะตอม คือหน่วยย่อยที่สุดของสารที่ยังคงคุณสมบัติของธาตุไว้ได้ ภายในอะตอมประกอบด้วย โปรตอนมีประจุไฟฟ้าเป็นบวก นิวตรอนไม่มีประจุไฟฟ้า อิเล็กตรอนมีประจุไฟฟ้าเป็นลบ หมุนอยู่รอบนิวเคลียร์ นิวเคลียร์อยู่ตรงกลางของอะตอม มีโปรตอนและนิวตรอนรวมกัน จำนวนของโปรตอนเท่ากับเลขของอะตอม ตารางธาตุ ตารางธาตุจัดเรียงธาตุตามเลขอะตอมเพิ่มขึ้น แนวตั้งเรียกว่าหมู่ ธาตุในหมู่เดียวกันมีสมบัติคล้ายกัน แนวนอนเรียกว่าแถว แสดงระดับพลังงานของอิเล็กตรอน หมู่หลักที่สำคัญ เช่น หมู่ 1 โลหะแอลคาไล หมู่ 2 โลหะแอลคาไลเอิร์ธ หมู่ 17 ฮาโลเจน หมู่ 18 ก๊าซมีตระกูล สมบัติของธาตุ โลหะ นำไฟฟ้าและความร้อนได้ดี แข็งแรง มันวาว อโลหะ ไม่นำไฟฟ้า เปราะ ไม่มันวาว กึ่งโลหะ มีสมบัติระหว่างโลหะและอโลหะ สรุปย่อสุดท้าย อะตอมประกอบด้วยโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ธาตุแต่ละชนิดต่างกันที่จำนวนโปรตอน ตารางธาตุช่วยให้เข้าใจสมบัติของธาตุและความสัมพันธ์ของพวกมันได้ง่ายขึ้น